เลือกสีรองเท้ายังไงให้เข้ากับสีกางเกง สวัสดีครับ ผมอาจารย์โรเบิร์ต เจ้าของแฟนเพจอาจารย์โรเบิร์ต Men Styling รองเท้าสีไหนที่จะ match กับกางเกงสีเบจได้ดีที่สุดไปดูกันครับ จะเป็นสีเบอร์กันดี้นะครับ สี สีเขียว สี สีน้ำตาลอ่อน อ่อน สีน้ำเงิน สี สีส้ม สี สีม่วง สี สีแดง สี สีขาว สีไหนที่พอใช้ได้นะครับ พอใช้ได้ก็จะเป็นสีเทากับสี กับสีน้ำตาล แล้วสีต้องห้ามล่ะครับ สีต้องห้ามจะเป็นสีเบจกับ กับสีดำนะครับ ถ้าชอบความรู้แบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ